โปรแกรมถ่ายทอดสดวอลเลย์บอลหญิงไทยศึกเนชั่นลีก 2025 สัปดาห์ 3 การแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีก 2025 VNL 2025 สัปดาห์ 3 กลุ่ม 8 ที่เมืองอาร์ลิงตันสหรัฐอเมริการะหว่างวันที่ 18 ถึง 22 มิถุนายน 2568 โดยวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยที่ลงเล่นครบใน 2 สัปดาห์มีผลงานชนะ 1 และแพ้ 7 นัดมีเพียง 5 คะแนนอยู่อันดับที่ 16 ของตารางคะแนนรวม ซึ่งในสัปดาห์ที่สุดท้ายทีมวอลเลย์บอลหญิงไทยจะอยู่ในกลุ่ม 8 ร่วมกับสหรัฐอเมริกา เยอรมนี สาธารณรัฐโดมินิกันและแคนาดา โปรแกรมวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีก 2025 สัปดาห์ 3 วันที่ 10 กรกฎาคม 2568 เวลา 7:30 น.ไทยพบ สหรัฐอเมริกา ช่องทางถ่ายทอดสด VBTV วันที่ 11 กรกฎาคม 2568 เวลา 4 นาฬิกา ไทยพบ เยอรมนี ช่องทางถ่ายทอดสด VBTV วันที่ 12 กรกฎาคม 2568 เวลา 4 นาฬิกา ไทยพบสาธารณรัฐโดมินิกัน ช่องทางถ่ายทอดสด VBTV วันที่ 14 กรกฎาคม 2568 เวลา 3 นาฬิกา ไทยพบ แคนาดา ช่องทางถ่ายทอดสด VBTV